สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้นะเรามาพบกันอีกแล้วนะครับนะกับ EP พิเศษครับ EP นี้นะ เราเรียบกรอบ ทองไมคอนมาให้พี่น้องได้บูชากันนะครับนะสวยทุกองค์ครับวันนี้นะที่เอามาเข้ากรอบให้นะครับนะรับรองถูกใจพี่น้องอีกเช่นเคย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่ครับและนำมาบูชากันได้นะครับ นะถ้าผมก็ไม่ได้การันตีนะพี่ว่าแท้ไหมนะแต่ผมคัดมาเต็มที่เลยพี่นะผมรับซื้อพระเหมานะครับนะทัก ID มาได้เลยครับพระเหมานะแต่อันนี้ผมคัดมาให้พี่น้องได้บูชากันนะครับ นะผมคิดว่าเนี่ยนะพี่นะพี่ดูแต่ละองค์แล้วกันนะครับนะผมคัดมาให้จับจ้าบมาเลย นะแต่วันนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะอุดหนุนนะ สนใจนะเช่าบูชาองค์ไหนนะครับนะเรามีมาให้17รายการนะครับสนใจองค์ไหนนะแคปนะแคปรูปไว้นะครับพี่แคปรูปไว้นะครับกับจำเลขรายการที่ผมแจ้งไว้ได้นะครับนะ วันนี้ผมก็บวกค่ากรอบบางๆครับบวกค่ากรอบบางๆนะครับนะไม่ได้เอาเท่าทุนนะแค่เสริมให้พี่น้องได้จะสวยกันเอาไว้ใช้กันนะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ครับมาเริ่มกันองค์แรกเลยนะครับนะสำหรับ EP พิเศษเช้านี้นะครับสนใจก็ add ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะเป็นเลขเดียวกันนะครับผมต่อมารายการที่1กันเลยนะครับ รายการที่1เป็นรุ่นนี้เลยครับ รายการที่1เป็นรุ่นนี้เลยครับพันพันล้านนะครับนะเป็นรุ่นพันพันล้านครับนะลงยาแดงหน้ากากทองครับนะลงยาแดงหน้ากากทองครับเลขโค้ด number 21ครับเลขโค้ด number 21นะครับ นี่พี่น้องดูนะครับดูความสวยนะครับ เลขโค้ด number 21นะครับนะเลข2หลักเลยนะครับ นะพี่พี่ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่ครับนะ EP พิเศษใน EP นี้นะจัดให้พี่น้องเลยดูพี่ดูตอกโค้ดนะตอกโค้ดเนี้ยคมๆเลยพี่นะตอกโค้ดคมๆเลย นะ ดูนะฮะ นี่ครับ EP พิเศษนะครับ EP พิเศษเลย นะใส่กรอบให้ทุกองค์ครับเป็นกรอบทองไมคอนเลยครับนะเป็นกรอบทองไมคอนเลยนะครับนะซื้อข้างนอกอย่างน้อย300-400แน่นอนครับ นะองค์นี้ผมคิดแค่800บาทครับองค์นี้ผมคิดแค่800บาทนะครับ นะองค์นี้ผมคิด800บาทครับ นะองค์ที่1นะครับ800บาท นะพร้อมใช้กันไปเลยครับ องค์ที่2ครับนะองค์ที่2เป็นรุ่นนี้เลยครับนะรุ่นพญาพาลีครับเป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะพื้นเงินอย่างนี้เลยครับพี่ นี่ นะพี่ดูความสวยครับนะขูดพื้นนะคุยพื้นนะคุยพื้นนะมันจะเงานะพี่นะเงาจะเงานะครับพี่ดูนะพี่ดูนะ ออกแดดออกอย่างนี้พี่บอกเลยออร่าจับมาเลยนะฮะออร่าจับเลยองค์นี้ผมคิดเท่ากันครับ800บาทเท่ากันครับนะ800บาทเท่ากันนะพี่นะชอบองค์ไหนก็แคปมาไว้นะพี่นะนี่นะพี่แคปได้เลยนะ นี่พี่นะองค์ที่2นะครับ ดูความสวยนะพี่นะโด่งๆบุกร้อยอย่างนี้ฮะโด่งๆเลย นี่นะฮะ ต่อมาองค์ที่3ครับพี่ องค์ที่3เป็นเหนือดวงนะองค์ที่3เป็นเหนือดวงนะครับพี่เหนือดวงลงยาหน้ากากทองลงยาแดงนะพี่ นะพี่ดูความสวยนะ ดูความสวยนะพี่ นี่ลงยาด้านหลังด้วยพี่ลงยาด้านหลังด้วยพี่นะองค์นี้พิเศษลงยาด้านหลังด้วยครับ พี่นะพี่ดูความสวยนะพี่ นี่องค์นี้นะพี่ผมคิดแค่800 บาทเท่ากันครับ องค์นี้คิดแค่800 บาทเท่ากันครับพี่ นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่ถูกใจตรงไหนก็นะลุยกันได้เลย นะแคปกันไว้นะพี่นะผมเอียงให้ดูนะผมเอียงให้ดูความสวยนะพี่นะดูความคมนะ นี่อ่ะพี่ดูนะ องค์นี้นะพี่นะ800 บาทเท่ากันนะครับองค์นี้800 บาทเท่ากันนะครับพี่ นะต่อไปองค์ที่4ครับพี่ องค์ที่4นะครับพี่นะรายการองค์ที่4นะครับพี่นะองค์ที่4เป็นรุ่นนี้เลยครับพี่ยิ่งมียิ่งรวยครับพี่เลข code number 2หลักครับนะ98ครับนะ98นะหรือแปลว่าก้าวไปรวยนะครับนะ98หรือแปลว่าเราจะก้าวไปรวยกันนะครับนะเลข code number 2หลักเท่านั้นเองพี่นะลงยาคุยลงยาแดงคุยพื้นเงินอย่างนี้ครับพี่นะหน้ากากทองอย่างนี้ฮะจะสวยเลยหน้ากากชุบทองอย่างนี้จะสวยเลยครับพี่นะต่อโค้ดรอรอครับพี่ต่อโค้ดรอเรือรอลิงนะครับนะพี่ได้โค้ด2หลักนะฮะ98นะ9ไปรวยครับนะได้โค้ดเบอร์2หลักนะพี่นะถูกใจก็ปิดกันได้นะพี่นี่ครับรายการที่4นะครับรายการนี้ผมคิดเท่ากันครับพี่800 บาทนะครับ800 บาทเท่ากันนะครับพี่ ดูนะครับนี่นะผมให้ดูช้าเลย ดูครับพี่น้องนะ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับพี่รายการที่5นะครับ รายการที่5เป็นรุ่นดวงดีครับพี่เป็นผิวนวะหน้ากากเงินอย่างนี้ครับนะเป็นนวะหน้ากากเงินอย่างนี้ครับนะดูสวยนะพี่นะ นี่พี่นะให้ดูช้าๆเลยพี่ นะนวะหน้ากากเงินครับนะดูความสวยนะครับองค์นี้ผมคิดแค่600 บาทองค์นี้ผมคิดแค่600 บาทครับนะ600 บาทนะครับ องค์ที่5นะครับต่อมาแล้วองค์ที่6ครับพี่องค์ที่6เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยเช่นเดียวกันครับแต่เป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะหน้ากากทองพื้นเงินแบบนี้ครับนะเลขโค้ดเบอร์3หลักครับ289ครับ289ครับนะ289นะครับ นะพี่นะพี่ดูความสวย สำหรับ EP นี้พี่ EP พิเศษนะพี่ไม่ได้มีง่ายนะพี่นะแต่นานที่เดือนดีแต่ผมไม่ได้กรอบมานะได้กรอบมาแล้วต้องเอาเก็บพระอันนี้พี่ให้พี่ได้ลุยกันด้วย นะ นี่นะครับพี่องค์นี้นะ700 บาทเท่ากันครับองค์นี้700 บาทนะ องค์นี้700 บาทนะครับ องค์เขียวนี้จะให้700 บาท องค์รายการที่6นะครับ700 บาทนะองค์นี้ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับรายการที่7นะเป็นรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นล็อกเก็ตนะครับมีด้านหลังมีมวลสาร มีจีวรมีเกศามีข้าวนะครับนะมีจีวร สายสิญจน์นะครับนะมีด้ายสายสิญจน์นะครับสายมงคลอย่างนี้นะพี่นะเป็นรุ่นแปะยิ้มนะครับนะฉากทองนะฉากทองจะเป็นฉากที่แพงที่สุดในบรรดาล็อกเก็ตนะครับฉากทองมันแพงที่สุดในล็อกเก็ตนะครับองค์นี้ผมคิดเบาๆไปแค่600 บาทองค์นี้ผมคิดเบาๆไปแค่600 บาทนะครับ นะผมคิดเบาๆแค่600 บาทนะครับ พี่น้องดู ดูให้ถูกใจพี่ดูให้ชอบครับ องค์นี้ผมคิดแค่600 บาทครับรายการที่7ต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นรุ่นล็อกเก็ตนะฉากขาวนะครับมีลายเซ็นมีรอยนะรุ่นนี้จะมีเขียนลายเซ็นหลวงปู่ด้วยครับนะเป็นรุ่นหน้าตรงครึ่งองค์นะครับนะใส่จีวรสีพระราชนะครับจีวรสีพระราชนะฮะ นี่พี่ด้านหลังเป็นหินอ่อนนะครับนะเป็นล็อกเก็ตหินอ่อนนะครับมีรอยจานด้านซ้ายด้านขวานะพี่องค์นี้ผมคิดแค่600 บาทองค์นี้ผมคิดแค่600 บาทครับเท่ากันนะพี่ลองดูนะเอาผมคิด500 500กันนะพี่นะผมคิด500 บาทเท่ากันนะพี่ นะคิด500 บาทแล้วกันนะครับ นะ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับรายการที่9เป็นรุ่นนี้เลยพี่ดวงดีเลยนะดวงดีหน้าคมๆแบบนี้เลยพี่นะนะองค์ดีสีทองอย่างนี้พี่อันนี้เลย ดูความสวยแล้วกันนะครับ นี่องค์นี้ผมคิดแค่500 บาทครับองค์นี้ผมคิดแค่500 บาทครับพี่ นี่500 บาทเท่านั้นครับต่อมาเป็นรายการที่10ครับนะรายการที่10เป็นเนื้อผิวเงินเงินนะฮะอัลปาก้าแบบนี้ครับนะหน้ากากทองแบบนี้องค์นี้ผมคิดแค่600 บาท นะองค์นี้ผมคิดแค่600 บาทครับพี่ นี่นะ พี่ดูความสวยนะครับ นะทุกคนดูความสวยนะ ผมให้ดูช้าๆนะพี่นะให้เราได้ชมกัน นะให้ดูความสวยกัน ตัดสินใจปิดได้พี่นะแคปไว้ได้นะแคปไว้ได้ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์3หลักครับ280นะเลขโค้ดเบอร์3หลัก280นะครับ นะองค์นี้นะ องค์นี้ผมคิด700 บาทครับองค์นี้ผมขอคิด700 บาทนะครับ นะ อ่ะ600พี่อ่ะ600ผมก็ผิดขอ600นะพี่องค์นี้นะ600ต่อมาเป็นรายการที่11ครับรายการที่11ครับเป็นรุ่นดวงดีครับเอ้ยเหนือดวงนะครับเป็นรุ่นเหนือดวงคมๆอย่างนี้เลยพี่นะผมคิดแค่500 บาทนะครับรายการนี้ผมคิดแค่500 บาทนะครับเป็นเหนือดวงเนื้อเพียวนะอย่างนี้เลยพี่นะดูพี่ดูความสวยนะ นะฮะดูความสวยนะห่วงเราใส่ไว้ให้เหมือนเดิมครับนะห่วงมันคู่ตัวมาอยู่แล้วครับ นี่ฮะดูความสวยนะครับ ต่อมารายการต่อไปเลยครับพี่นะอันนี้ผมคิดแค่500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปเลยครับพี่เป็นรุ่นนิยมมีหนึ่งรุ่นครับพันพันล้านครับเป็นเนื้อนวะเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองครับนะเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองเลข code number เบิ้ลครับ22ครับเลข code number เบิ้ลครับ22นะ เลข code number เบิ้ลด้วยนะครับพี่22สุดไปเลยสุดไปเลย เลข code number 22นะครับ เลข code number 22ดูความสวยนะพี่นะดูความสวยนะพี่นะ เลข code number 22นะ องค์นี้ผมขอ600 บาทนะองค์นี้ผมขอ600 บาทนะครับพี่ นะ600 บาทนะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการที่8เป็นผิวเงินหน้ากากทองแบบนี้ครับองค์นี้ผมขอ600 บาทเช่นเดียวกันครับองค์นี้ผมขอ600 บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่แคปไว้นะพี่จำรายการไว้นะครับอันนี้รายการที่13แล้วนะครับนี่รายการที่13แล้วนะครับพี่ นี่นะฮะพี่ดูครับดูริ้วนะดูริ้วนะดูตรงจมูกหลวงปู่นะแววตาหลวงปู่นะครับพี่ช่วงเชิงปากนะช่างแกะได้เก่งมากพี่ช่างแกะได้เก่งมากครับ นะดูจีวรนี่ครับเป็นริ้วเลยพี่ นะเลข code number 183พี่เลข code number 183นะครับนะเลข code number 183นะครับ นะดูความสวยนะครับนะเป็นเพื่อตัดสินใจพี่ทักขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนะทักขอรูปเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจปิดได้นะครับนะองค์นี้600 บาทนะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เป็นรุ่นนี้ครับพี่ผิวรุ่งลุ้งแบบนี้เลยครับหน้ากากเงินนะครับนารายจักรครับนะ นารายจักรองค์นี้ผมคิด500 บาทครับองค์นี้ผมคิดแค่600 บาทครับนะองค์นี้ผมคิด600 บาทนะครับ นี่ต่อไปรายการที่15ครับรายการ15นะครับผมคิด600 บาทเช่นเดียวกันครับเป็นนะเป็นผิวลุ้งๆแบบนี้เลยพี่แต่องค์นี้ออกส้มๆหน่อยองค์นี้ออกส้มหน่อยลุ้งน้อยนะองค์นี้เดี๋ยวด้านหลังองค์ลุ้งนะสวยๆเลยองค์นี้ผม600 บาทเช่นเดียวกันครับองค์นี้ผมคิด600 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการรองสุดท้ายนะรองสุดท้ายรายการที่6องค์นี้ผมคิดแค่500 บาทนะครับรายการที่6ผมคิดแค่500 บาทนะครับนะรายการที่16นะองค์นี้500 บาทนะครับนะพี่เลข code number นะอยู่นี้นะ นะเลข code number สวยมากพี่สวยมาก ต่อมารายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับนะรายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับ รายการสุดท้ายและก็ท้ายสุดครับมาเป็นรุ่นนี้เลยครับพี่ นะมาเป็นรุ่นนี้นะครับนะรุ่นแรกเลยครับนะเป็นเหรียญรุ่นแรกครับนะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยครับพี่นี่พี่ดูนะพี่ดูความสวยแล้วกันนะครับ นะดูความสวยแล้วกันนะครับ นี่พี่นะแคปไว้นะพี่ชอบองค์นี้องค์ไหนแคปไว้นะพี่นะผมให้ดูช้าๆนะพี่ให้ดูช้าๆอีกนิดหนึ่งนะ เห็นเขาว่าตรงนี้เป็นรอยจานนะพี่นะที่เป็นเส้นๆเนี้ย นี่นะฮะ เป็นรอยจานนะพี่นะ นี่ครับพี่ดูด้านหลังโอ้โหด้านหลังคมมาพี่คมๆแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูนะครับนะผมให้ดูช้าๆไปด้วยกันนะพี่ นะในรายการที่17นะพี่อันนี้ผมขอ500 บาทเท่ากันครับอันนี้ผมขอ500 บาทเช่นกันนะครับ นี่ครับพี่ดูช้าๆนะ นะครับ วันนี้ครับเราก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้นะพี่นะ17รายการนะครับ นะพยายามหาเพิ่มให้ไม่มีเลยนะครับมาน่าจะมาแค่นี้พี่ งานได้มาแค่นี้นะพี่นะกรอบนะ ได้มา17ใบนะพี่นะ ไงวันนี้เรามีมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะพี่นะ17รายการงั้นขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับนะที่มาเข้ามาติดตามและฝากอุดหนุนเพจเราด้วยนะครับเพจเรายิ่งโตไวขึ้นนะครับนะกับคนที่นะต้องการบูชานะพี่แต่ไม่ทันเลยก็งั้นฝากกดติดตามไว้นะพี่ถ้ากดติดตามไว้นะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับนะและพบกันใหม่นะครับนะและพบกันใหม่ EP ช่วงเย็นนะครับพี่งั้นขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะพี่ชอบปีไหนแคปไม่ได้เลยพี่แอดมาได้ที่ดีไลน์ที่ขึ้นไว้หรือเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์เลขเดียวกันนะครับพี่นะขอบคุณทุกท่านมากครับ